สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้อง FC นะครับที่ติดตามช่อง YouTube พี่หมีโซล่าเซลล์กันอยู่นะครับ ในปัจจุบันนี้นะครับมีพี่น้องเกษตรกรจำนวนมากนะครับหันมาใช้ปั๊มน้ำโซล่าเซลล์นะครับนำเอาไปใช้ในการลดต้นทุนในภาคการเกษตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำหอยโข่งโซล่าเซลล์นะครับนำไปใช้ในการผันน้ำนะครับเข้าสวนเข้านานะครับแล้วก็ปั๊มน้ำบาดาลโซล่าเซลล์นะครับนำไปใช้สำหรับการดึงน้ำบาดาลขึ้นมาเก็บเอาไว้ในสระนะครับเพื่อใช้ในช่วงหน้าแล้งนะครับ แล้วก็ทีนี้นะครับในช่วงนี้นะครับมันมีปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์เนี่ยออกมาหลายรุ่นมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำหอยโข่งโซลาร์เซลล์ขนาด 2 นิ้วนะครับ2แรงม้านะครับแล้วก็ปั๊มน้ำหอยโข่งโซลาร์เซลล์นะครับขนาด 3 นิ้วนะครับ2แรงม้านะครับแล้วก็ปั๊มน้ำหอยโข่งโซลาร์เซลล์ขนาด 4 นิ้ว 3 แรงนะครับในส่วนของปั๊มบาดาลนะครับก็มีปั๊มบาดาลขนาด 1.5 นิ้ว 1 แรงนะครับแล้วก็ปั๊มบาดาลขนาดนะครับ2นิ้ว 2 แรงนะครับพี่น้องเกษตรกรของเรานะครับก็เลยทักไลน์เข้ามาสอบถามพี่หมีโซลาร์เซลล์กันว่านะครับปั๊มน้ำที่มีหลายรุ่นพวกนี้นะครับมันมีวิธีในการติดตั้งยังไงกันบ้างนะครับดังนั้นนะครับในวันนี้นะครับพี่หมีโซลาร์เซลล์นะครับจึงมาทำคลิปสอนนะครับคู่มือนะครับการติดตั้งปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ด้วยตัวเองนะครับเพียงแค่เสียบปลั๊กติดนะครับนั่นหมายความว่านะครับในวันนี้นะครับหลังจากที่ดูคลิปนี้คลิปเดียวจบนะครับพี่น้องเกษตรกรทุกๆคนนะครับจะสามารถติดตั้งปั๊มน้ำทั้งหมดนี้เลยนะครับด้วยตัวเองได้แน่นอนเลยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการติดตั้งกันเลยครับพี่น้องเกษตรกรครับ
เหมือนเดิมนะครับก่อนที่เราจะไปดูคลิปนี้กันครับพี่น้องเกษตรกรก็อย่าลืมเข้าไปกด Subscribe หรือกดติดตามช่อง YouTube ให้กับพี่หมีโซลาร์เซลล์เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปตอนใหม่ๆก่อนใครครับและถ้าพี่น้องเกษตรกรคนไหนสนใจอยากจะขอคำปรึกษาเรื่องระบบโซลาร์เซลล์เพื่อการเกษตรก็โทรมาสอบถามกับน้องๆทีมงานที่ปรึกษาเกษตรกรรุ่นใหม่ได้เลยครับที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0844441494 ครับหรือถ้าใครอยากจะทักไลน์เข้ามานะครับเดี๋ยวพี่หมีจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ในช่องรายละเอียดเพิ่มเติมด้านล่างของคลิปนี้ครับ เอาละครับพี่น้องเกษตรกรครับเดี๋ยวเราไปดูคู่มือการติดตั้งปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์สำเร็จรูปแบบง่ายๆด้วยตัวเองเพียงแค่เสียบปลั๊กติดกันเลยครับคู่มือเล่มแรกครับเราจะสอนวิธีการติดตั้งปั๊มน้ำหอยโข่งโซลาร์เซลล์ขนาด 2 นิ้ว 2 แรงม้าครับโดยปั๊มน้ำรุ่นนี้นะครับเหมาะสำหรับใช้ทำระบบมินิสปริงเกอร์ระบบปีกผีเสื้อนะครับแล้วก็เหมาะสำหรับใช้ในการผันน้ำเข้าสวนเข้านาครับ สเปคปั๊มน้ำคร่าวๆนะครับจะเป็นปั๊มน้ำ DC 1,500 วัตต์นะครับมอเตอร์สมัยใหม่นะครับเป็นมอเตอร์ Gen 3 แล้วนะครับสามารถต่อตรงเข้ากับแผงโซลาร์เซลล์ได้เลยนะครับประหยัดมากครับไม่ต้องใช้ตู้ control อีกต่อไปแล้วนะครับปั๊มรุ่นนี้นะครับตัวปั๊มนะครับออกแบบมานะครับให้สามารถรับโวลต์ได้กว้างมากๆครับ150 โวลต์ถึง200 โวลต์เลยทีเดียวครับ แผงโซลาร์เซลล์ที่ใช้นะครับปั๊มรุ่นนี้ใช้แผงโซลาร์เซลล์ทั้งหมด 4 แผงด้วยกันนะครับเน้นความประหยัดนะครับถ้าหากว่าพี่น้องเกษตรกรมีแผงอยู่แล้วก็เอามาใช้ได้เลยครับแผง 330 วัตต์ใช้ได้ครับแผง 380 วัตต์ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันครับ ครับพี่น้องเกษตรกรครับเราไปดูนะครับคู่มือการติดตั้งปั๊มน้ำหอยโข่งโซล่าเซลล์ขนาด2นิ้ว2แรงม้ากันเลยนะครับจากคู่มือนะครับจะมีขั้นตอนการติดตั้งแบบง่ายๆ2ขั้นตอนด้วยกันดังต่อไปนี้นะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับพี่น้องเกษตรกรก็จะทำการนะครับต่อแผงโซล่าเซลล์ทั้ง4แผงเข้าด้วยกันนะครับโดยจะเป็นการต่อแผงแบบอนุกรมนะครับก็คือเอาขั้วบวกของแผงนะครับไปต่อเข้ากับขั้วลบของแผงนะครับวิธีการทำก็คือนะครับนำเอาปลั๊กตัวเมียของแผงที่1ขึ้นมาครับพี่น้องเกษตรกรครับนำไปเสียบเข้ากับปลั๊กตัวผู้ของแผงที่2ครับ และจากนั้นนะครับก็นำเอาปลั๊กตัวเมียของแผงที่2ขึ้นมาครับ แล้วก็นำไปเสียบเข้ากับปลั๊กตัวผู้ของแผงที่3ครับ จากนั้นนะครับก็นำเอาปลั๊กตัวเมียของแผงที่3ขึ้นมาครับนำไปเสียบเข้ากับปลั๊กตัวผู้ของแผงที่4ครับเสร็จแล้วครับทีนี้พี่น้องเกษตรกรสังเกตให้ดีนะครับแผงที่1นะครับจะเหลือปลั๊กตัวผู้อยู่1ปลั๊กนะครับแล้วก็แผงที่4ครับก็จะเหลือปลั๊กตัวเมียอยู่1ปลั๊กครับไปสู่ขั้นตอนที่2ด้วยกันเลยครับขั้นตอนที่2นะครับพี่น้องเกษตรกรก็นำเอาปลั๊กของแผงโซลาร์เซลล์ที่เหลืออยู่นี่แหละครับนำไปต่อเข้ากับปลั๊กของปั๊มน้ำครับโดยการนำเอาปลั๊กตัวผู้นะครับของแผงโซลาร์เซลล์นะครับพี่น้องสังเกตให้ดีนะครับที่แผงโซลาร์เซลล์นะครับปลั๊กตัวผู้นะครับจะเป็นขั้วบวกครับไปต่อเข้ากับปลั๊กตัวเมียของปั๊มน้ำนะครับซึ่งเป็นขั้วบวกเหมือนกันครับหลังจากนั้นครับก็นำเอาปลั๊กตัวเมียของแผงครับสังเกตให้ดีนะครับปลั๊กตัวเมียของแผงโซลาร์เซลล์ครับจะเป็นขั้วลบครับนำไปต่อเข้ากับปลั๊กตัวผู้ของปั๊มน้ำซึ่งเป็นขั้วลบเหมือนกันครับเสร็จแล้วครับทีนี้พี่น้องเกษตรกรนะครับก็ทำการเปิดสวิตช์เบรกเกอร์ของปั๊มน้ำครับปั๊มน้ำก็จะทำงานเลยทันทีครับและนี่ก็คือนะครับรีวิวนะครับอัตราการไหลของน้ำนะครับของปั๊มน้ำ2นิ้ว2แรงม้าครับพี่น้องเกษตรกรครับ คู่มือเล่มที่2ครับวิธีการติดตั้งปั๊มน้ำหอยโข่งโซลาร์เซลล์ขนาด3นิ้ว2แรงม้าครับปั๊มรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นมอเตอร์นะครับรุ่นเดียวกันกับปั๊มหอยโข่งขนาด2นิ้ว2แรงม้านะครับแต่แตกต่างกันนะครับตรงที่นะครับปั๊มรุ่นนี้นะครับมีท่อดูดนะครับท่อส่งแล้วก็ใบพัดที่มีขนาดใหญ่กว่านะครับปริมาณน้ำก็เลยเยอะกว่านะครับโดยปั๊มหอยโข่งขนาด3นิ้ว2แรงนะครับจะเหมาะสำหรับใช้ทำระบบน้ำหยดในไร่อ้อยนะครับไร่มันสำปะหลังนะครับหรือว่าทำระบบปีกผีเสื้อนะครับหรือว่าใช้สำหรับผันน้ำเข้าไร่เข้านาก็ได้นะครับสเปคของปั๊มนะครับก็จะเป็นปั๊ม DC นะครับ 1,500 วัตต์นะครับมอเตอร์เจน3นะครับต่อตรงกับแผงโซลาร์เซลล์ได้เลยนะครับปั๊มรุ่นนี้นะครับออกแบบมาให้สามารถรับโวลต์ได้กว้างมากๆนะครับก็คือ 150 โวลต์ถึง 200 โวลต์นะครับแผงโซลาร์เซลล์ที่ใช้ก็แบบเดียวกับปั๊มหอยโข่ง2นิ้วเลยนะครับก็คือใช้ทั้งหมด4แผงด้วยกันนะครับแผงแบบ330 วัตต์ตรงนี้ก็ใช้ได้นะครับแล้วก็แผงแบบ380 วัตต์ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันครับ ครับพี่น้องเกษตรกรครับเราไปดูคู่มือนะครับการติดตั้งปั๊มน้ำหอยโข่งโซล่าเซลล์ขนาด 3 นิ้ว 2 แรงม้าไปด้วยกันเลยนะครับซึ่งจากคู่มือนะครับก็จะมีวิธีการติดตั้ง 2 ขั้นตอนง่ายๆนะครับวิธีการติดตั้งของปั๊มน้ำหอยโข่งโซล่าเซลล์ขนาด 3 นิ้ว 2 แรงม้าเนี่ยจะเหมือนกันกับปั๊มน้ำหอยโข่งโซล่าเซลล์ขนาด 2 นิ้ว 2 แรงม้าเลยนะครับเพราะว่ามีแรงม้าเท่ากันนะครับใช้ 4 แผงเหมือนกันนะครับขั้นตอนที่1นะครับพี่น้องเกษตรกรก็จะทำการนะครับต่อปลั๊กของแผงโซลาร์เซลล์ทั้ง 4 แผงเข้าด้วยกันนะครับโดยเป็นการต่อแบบอนุกรมนะครับวิธีการต่อก็คือนะครับนำเอาปลั๊กตัวเมียของแผงที่ 1 ขึ้นมาครับพี่น้องเกษตรกรครับนำไปต่อเข้ากับปลั๊กตัวผู้ของแผงที่ 2 ครับ และจากนั้นนะครับก็นำเอาปลั๊กตัวเมียของแผงที่ 2 ขึ้นมาครับนำไปต่อเข้ากับปลั๊กตัวผู้ของแผงที่ 3 ครับ และจากนั้นครับก็นำเอาปลั๊กตัวเมียของแผงที่ 3 ขึ้นมาครับนำไปต่อเข้ากับปลั๊กตัวผู้ของแผงที่ 4 ครับเสร็จแล้วครับทีนี้สังเกตให้ดีนะครับแผงที่1นะครับพี่น้องเกษตรกรก็จะเหลือปลั๊กตัวผู้อยู่ 1 ปลั๊กนะครับแล้วก็แผงที่4ครับก็จะเหลือปลั๊กตัวเมียอยู่ 1 ปลั๊กเช่นเดียวกันนะครับในขั้นตอนที่2นะครับพี่น้องเกษตรกรครับก็นำเอาปลั๊กของแผงโซลาร์เซลล์ที่เหลืออยู่นั่นเองนะครับนำไปต่อเข้ากับปลั๊กของปั๊มน้ำครับโดยนำเอาปลั๊กตัวผู้นะครับของแผงโซลาร์เซลล์ซึ่งจะเป็นขั้วบวกนะครับไปต่อเข้ากับปลั๊กตัวเมียของปั๊มน้ำนะครับซึ่งจะเป็นขั้วบวกเหมือนกันนะครับแล้วก็นำเอาปลั๊กตัวเมียของแผงนะครับโซลาร์เซลล์นะครับซึ่งเป็นขั้วลบนะครับนำไปต่อเข้ากับปลั๊กตัวผู้ของปั๊มน้ำซึ่งก็เป็นขั้วลบเหมือนกันนะครับเสร็จแล้วครับทีนี้นะครับพี่น้องเกษตรกรก็ทำการเปิดสวิตช์ของปั๊มน้ำนะครับปั๊มน้ำก็จะทำงานทันทีเลยนะครับและนี่นะครับก็คือรีวิวนะครับการใช้งานจริงของปั๊มน้ำหอยโข่งโซลาร์เซลล์นะครับขนาด 3 นิ้ว 2 แรงม้าครับ คู่มือเล่มที่ 3 ครับวิธีการติดตั้งปั๊มน้ำหอยโข่งโซลาร์เซลล์ขนาดใหญ่เลยนะครับขนาด 4 นิ้ว 3 แรงม้าครับโดยปั๊มน้ำหอยโข่งโซลาร์เซลล์ขนาดใหญ่รุ่นนี้นะครับจะเหมาะสำหรับใช้ในการผันน้ำเข้าสวนนะครับแล้วก็ผันน้ำเข้านานะครับเพราะว่าจะมีลักษณะการทำงานคล้ายๆกับท่อพญานาคเลยนะครับก็คือเน้นให้ปริมาณน้ำเยอะๆเลยนะครับสเปคของปั๊มนะครับตัวปั๊มนะครับจะเป็นปั๊ม DC นะครับ 2,250 วัตต์นะครับมอเตอร์ Gen 3ครับต่อตรงกับแผงได้เลยนะครับแล้วก็นะครับในส่วนของตัวปั๊มนะครับสามารถรับโวลต์ได้กว้างนะครับ180 โวลต์ถึง 240 โวลต์นะครับแผงโซลาร์เซลล์ที่ใช้ก็จะใช้เยอะหน่อยนะครับปั๊มรุ่นนี้ใช้แผงทั้งหมด 6 แผงด้วยกันนะครับแผงที่ใช้ก็จะเป็นแผง 330 วัตต์อย่างเงี้ยก็ใช้ได้นะครับแล้วก็แผง 380 วัตต์ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันครับ ครับพี่น้องเกษตรกรครับทีนี้ก็มาถึงช่วงไฮไลท์นะครับของวันนี้แล้วนะครับเราจะไปดูนะครับคู่มือการติดตั้งนะครับปั๊มน้ำหอยโข่งโซลาร์เซลล์ขนาดใหญ่นะครับ4 นิ้ว 3 แรงม้านะครับวิธีการติดตั้งนะครับก็มีขั้นตอนง่ายๆนะครับแบบเดียวกันเลยนะครับ2ขั้นตอนนะครับต่างกันแค่ว่ามีแผงเยอะกว่าแค่นั้นเองนะครับขั้นตอนที่1ครับพี่น้องเกษตรกรก็จะทำการนะครับต่อแผงโซลาร์เซลล์ทั้ง 6 แผงเข้าด้วยกันนะครับโดยเป็นการต่อแบบอนุกรมเหมือนกันเลยนะครับวิธีการก็คือนะครับพี่น้องเกษตรกรครับนำเอาปลั๊กตัวเมียของแผงโซลาร์เซลล์แผงที่ 1 ขึ้นมาครับ นำไปเสียบเข้ากับปลั๊กตัวผู้ของแผงโซลาร์เซลล์แผงที่2ครับ หลังจากนั้นนะครับก็นำเอาปลั๊กตัวเมียของแผงที่2ขึ้นมาครับนำไปเสียบเข้ากับปลั๊กตัวผู้ของแผงที่3ครับ หลังจากนั้นครับก็นำเอาปลั๊กตัวเมียของแผงที่3ขึ้นมาครับนำไปเสียบเข้ากับปลั๊กตัวผู้ของแผงที่4ครับพี่น้องเกษตรกรครับนำเอาปลั๊กตัวเมียของแผงโซลาร์เซลล์แผงที่4ขึ้นมานะครับแล้วก็ไปเสียบเข้ากับปลั๊กตัวผู้ของแผงโซลาร์เซลล์แผงที่5นะครับขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับนำเอาปลั๊กตัวเมียของแผงโซลาร์เซลล์แผงที่5ขึ้นมาครับนำไปเสียบเข้ากับปลั๊กตัวผู้ของแผงโซลาร์เซลล์แผงที่6ครับ เสร็จแล้วครับทีนี้พี่น้องเกษตรกรก็ทำการต่อแผงโซลาร์เซลล์ทั้ง6แผงเข้าด้วยกันเรียบร้อยแล้วนะครับโดยนะครับแผงที่1นะครับก็จะเหลือปลั๊กตัวผู้1ปลั๊กเหมือนเดิมนะครับแล้วก็แผงที่6ครับก็จะเหลือปลั๊กตัวเมีย1ปลั๊กเหมือนเดิมเลยนะครับเราไปสู่ขั้นตอนที่2กันนะครับพี่น้องเกษตรกรก็นำเอาปลั๊กของแผงโซลาร์เซลล์ที่เหลืออยู่นี่แหละครับ นำไปต่อเข้ากับปลั๊กของปั๊มน้ำครับโดยนำเอาปลั๊กตัวผู้ของแผงโซลาร์เซลล์นะครับซึ่งก็จะเป็นขั้วบวกนะครับไปต่อเข้ากับปลั๊กตัวเมียของปั๊มน้ำนะครับซึ่งก็จะเป็นขั้วบวกเหมือนกันนะครับแล้วก็นำเอาปลั๊กตัวเมียของแผงโซลาร์เซลล์นะครับซึ่งก็จะเป็นขั้วลบนะครับไปต่อเข้ากับปลั๊กตัวผู้ของปั๊มน้ำซึ่งก็จะเป็นขั้วลบเหมือนกันเลยนะครับเสร็จแล้วครับทีนี้พี่น้องเกษตรกรก็ทำการเปิดสวิตช์เบรกเกอร์ของปั๊มน้ำครับปั๊มน้ำก็จะทำงานเลยทันทีครับและนี่ก็คือรีวิวนะครับอัตราการไหลนะครับของปั๊มน้ำหอยโข่งโซลาร์เซลล์ขนาด4นิ้ว3แรงม้าครับ
เอาละครับพี่น้องเกษตรกรครับเราก็ได้ดูนะครับคู่มือการติดตั้งปั๊มน้ำหอยโข่งโซลาร์เซลล์ด้วยตัวเองกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับหอยโข่ง2นิ้วหอยโข่ง3นิ้วแล้วก็หอยโข่ง4นิ้วครับทีนี้ครับเราไปดูนะครับคู่มือการติดตั้งปั๊มน้ำบาดาลโซลาร์เซลล์กันบ้างครับ คู่มือเล่มที่4ครับวิธีการติดตั้งปั๊มน้ำบาดาลโซลาร์เซลล์ขนาด 1.5 นิ้ว 1 แรงม้าครับปั๊มน้ำบาดาลรุ่นนี้นะครับก็เหมาะสำหรับบ่อบาดาลนะครับที่มีปากบ่อขนาด 4 นิ้วนะครับสเปคปั๊มนะครับก็จะเป็นปั๊ม DC 750 วัตต์นะครับ สามารถต่อตรงแผงโซลาร์เซลล์ได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวโวลต์นะครับสามารถรับโวลต์ได้ตั้งแต่ 72 โวลต์นะครับจนถึง 120 โวลต์เลยทีเดียวนะครับแผงโซลาร์เซลล์ที่ใช้นะครับปั๊มรุ่นนี้จะเป็นปั๊มรุ่นประหยัดนะครับเพราะว่าใช้แผงน้อยมากครับใช้แผงเพียงแค่ 2 แผงเท่านั้นเองนะครับแผงโซลาร์เซลล์ก็จะเป็นแบบแผง 330 วัตต์ก็ได้นะครับหรือว่าแผง 380 วัตต์ก็ได้เช่นเดียวกันครับ พี่น้องเกษตรกรครับเราไปดูนะครับคู่มือนะครับวิธีการติดตั้งปั๊มน้ำบาดาลโซลาร์เซลล์ขนาด 1.5 นิ้ว 1 แรงม้าไปด้วยกันเลยนะครับซึ่งวิธีการติดตั้งนะครับก็จะมีอยู่ 2 ขั้นตอนง่ายๆนะครับดังต่อไปนี้นะครับขั้นตอนที่1ครับก็จะทำการต่อแผงโซลาร์เซลล์ทั้ง 2 แผงเข้าด้วยกันนะครับโดยเป็นการต่อแผงแบบอนุกรมนะครับเหมือนกับปั๊มหอยโข่งเลยนะครับวิธีการต่อครับพี่น้องเกษตรกรครับนำเอาปลั๊กตัวเมียของแผงโซลาร์เซลล์แผงที่ 1 ขึ้นมาครับ
นำไปเสียบเข้ากับปลั๊กตัวผู้ของแผงโซลาร์เซลล์แผงที่2ครับเสร็จแล้วครับง่ายๆแบบนี้เลยนะครับทีนี้นะครับแผงโซลาร์เซลล์แผงที่1ครับก็จะเหลือปลั๊กตัวผู้อยู่1ปลั๊กครับแล้วก็แผงโซลาร์เซลล์แผงที่2ครับก็จะเหลือปลั๊กตัวเมียอยู่1ปลั๊กครับในขั้นตอนที่2ครับพี่น้องเกษตรกรก็นำเอาปลั๊กของแผงโซลาร์เซลล์ที่เหลืออยู่นั่นแหละครับนำไปต่อเข้ากับปลั๊กของปั๊มน้ำครับโดยการนำเอาปลั๊กตัวผู้ของแผงโซลาร์เซลล์ซึ่งเป็นขั้วบวกครับนำไปต่อเข้ากับปลั๊กตัวเมียนะครับของปั๊มน้ำซึ่งเป็นขั้วบวกเหมือนกันนะครับและพี่น้องเกษตรกรก็นำเอาปลั๊กตัวเมียของแผงโซลาร์เซลล์นะครับซึ่งเป็นขั้วลบครับนำไปต่อเข้ากับปลั๊กตัวผู้ของปั๊มน้ำซึ่งก็เป็นขั้วลบเหมือนกันนะครับเสร็จแล้วครับทีนี้พี่น้องเกษตรกรก็ทำการเปิดสวิตช์เบรกเกอร์ของปั๊มน้ำบาดาลนะครับปั๊มน้ำก็จะทำงานด้วยตัวเองเลยทันทีนะครับและนี่ก็คือรีวิวนะครับอัตราการไหลของน้ำนะครับของปั๊มน้ำนะครับบาดาลโซลาร์เซลล์ขนาด 1.5 นิ้ว 1 แรงม้าครับ คู่มือเล่มที่ 5 ครับเอาละครับเราก็มาถึงเล่มสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับวิธีการติดตั้งปั๊มน้ำบาดาลโซลาร์เซลล์ขนาด 2 นิ้ว 2 แรงม้าครับ ปั๊มน้ำบาดาลรุ่นนี้นะครับเหมาะสำหรับปากบ่อบาดาลที่มีขนาดนะครับ 5 นิ้วแล้วก็ 6 นิ้วขึ้นไปครับสเปคของปั๊มนะครับก็จะเป็นปั๊ม DC 1,500 วัตต์นะครับต่อตรงกับแผงโซลาร์เซลล์ได้เลยนะครับแล้วก็สามารถรับโวลต์ได้กว้างมากๆนะครับก็คือ 150 โวลต์ถึง 200 โวลต์นะครับแผงโซลาร์เซลล์ที่ใช้นะครับก็ใช้ทั้งหมด 4 แผงด้วยกันนะครับโดยจะใช้เป็นแผงโซลาร์เซลล์ขนาด 330 วัตต์ก็ได้นะครับหรือว่าแผงโซลาร์เซลล์ขนาด 380 วัตต์ก็ได้เช่นเดียวกันครับ ครับพี่น้องเกษตรกรครับเราไปดูนะครับคู่มือนะครับการติดตั้งปั๊มน้ำบาดาลโซลาร์เซลล์ขนาด 2 นิ้ว 2 แรงม้ากันบ้างครับซึ่งคู่มือการติดตั้งก็เหมือนเดิมครับมี 2 ขั้นตอนง่ายๆนะครับเพียงแค่เสียบปลั๊กติดเท่านั้นเองนะครับขั้นตอนที่1ครับพี่น้องเกษตรกรก็จะทำการนะครับต่อแผงโซลาร์เซลล์ทั้ง 4 แผงเข้าด้วยกันก่อนนะครับโดยเป็นการต่อแบบอนุกรมนะครับแบบเดียวกันเลยนะครับวิธีการทำครับก็คือนำเอาปลั๊กตัวเมียของแผงโซลาร์เซลล์แผงที่ 1 ขึ้นมาครับพี่น้องเกษตรกรครับนำไปต่อเข้ากับปลั๊กตัวผู้ของแผงโซลาร์เซลล์แผงที่ 2 ครับหลังจากนั้นนะครับพี่น้องเกษตรกรก็นำเอาปลั๊กตัวเมียของแผงโซลาร์เซลล์แผงที่ 2 ขึ้นมาครับนำไปต่อเข้ากับปลั๊กตัวผู้ของแผงโซลาร์เซลล์แผงที่ 3 ครับและหลังจากนั้นนะครับพี่น้องเกษตรกรก็นำเอาปลั๊กตัวเมียของแผงที่ 3 ขึ้นมาครับนำไปต่อเข้ากับปลั๊กตัวผู้ของแผงโซลาร์เซลล์แผงที่ 4 ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้แผงโซลาร์เซลล์แผงที่ 1 ของพี่น้องเกษตรกรนะครับก็จะเหลือปลั๊กตัวผู้อยู่ 1 ปลั๊กนะครับแล้วก็แผงโซลาร์เซลล์แผงที่4นะครับก็จะเหลือปลั๊กตัวเมียอยู่ 1 ปลั๊กเช่นเดียวกันนะครับในขั้นตอนที่2ครับพี่น้องเกษตรกรก็นำเอาปลั๊กของแผงโซลาร์เซลล์ที่เหลืออยู่นั่นแหละครับนำมาต่อเข้ากับปลั๊กของปั๊มน้ำบาดาลครับ โดยนะครับนำเอาปลั๊กตัวผู้ของแผงโซลาร์เซลล์นะครับซึ่งก็จะเป็นขั้วบวกครับนำไปต่อเข้ากับปลั๊กตัวเมียของปั๊มน้ำบาดาลซึ่งก็จะเป็นขั้วบวกเหมือนกันนะครับหลังจากนั้นครับพี่น้องเกษตรกรก็นำเอาปลั๊กตัวเมียของแผงโซลาร์เซลล์นะครับซึ่งก็จะเป็นขั้วลบครับนำไปต่อเข้ากับปลั๊กตัวผู้ของปั๊มบาดาลนะครับซึ่งก็จะเป็นขั้วลบเหมือนกันเลยนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้พี่น้องเกษตรกรก็ทำการเปิดสวิตช์เบรกเกอร์ของปั๊มน้ำนะครับปั๊มน้ำบาดาลก็จะทำงานทันทีเลยนะครับและนี่ก็คือรีวิวนะครับการใช้งานจริงนะครับของปั๊มน้ำบาดาลขนาด2นิ้ว2แรงม้าครับ